ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม เอ ดี เอส ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายนะครับ ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สองแสน คนนะครับ เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น สิบสอง สิบสอง นะผม แอดไลน์ แอด Clever Pay เพื่อดู Code ส่วนลด หนึ่งร้อย บาททุกวันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ สอง กิจกรรมบนเพจนะครับ พ่อมด Clever Pay เนี่ยแจกของจุกๆมูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาทนะครับ และอย่าลืมมี Code ส่วนลดของผมเนี่ย แปด อี แปด แปด เพื่อเป็น Code ส่วนลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผม เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับ Zuka นะครับหรือว่าแพนด้าของเราเองนะครับผม ตอนนี้เราก็กดมาเจอกับอ้อยนะครับ ซึ่งแพนด้านี่แก้ทางอ้อยได้ค่อนข้างดีนะทุกคนนะ ก็ลองมาเล่นตามกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะว่าตอนนี้เราจะ ไหวชิวกับอ้อยหรือเปล่านะ ใครจะออกเท้าเกาะก็ได้นะครับแต่ผมจะเน้นเป็นแบบลด cooldown ก่อนในช่วงต้นเกมนะ พอท้ายเกมแบบ damage เราเริ่มแบบว่าโดนแรงเงี้ยเราก็ออกเท้าตามสถานการณ์ได้นะครับ โอเคน้องไอ้หนู ไม่อยากมาโหมดจริงจังเท่าไหร่นะ เออเล่นชิวๆนะครับ โอเคเราเลี้ยวแตกชัวร์ จังหวะนี้ จังหวะนี้พี่เคลียร์เลนเลยครับผม หลำๆครับสองตัวนะคลิปกลาง รวยครับผม ผมจะขึ้นรองเท้าชิ้นเล็กก่อนนะครับแล้วก็ออกโซลิเวอร์ไปเลยนะ เน้น damage ครับแพนด้านี่ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่โหดมากนะแต่คนไม่นิยมเล่นนะครับไม่รู้ทำไมนะครับ คือตัวมันแบบเก่งอ่ะมันสู้ได้แทบทุกตัวนะครับมันโกงอ่ะแพนด้า passive มันโกงนะ โอเคจังหวะนี้เราเอาอาเลนนะครับ ย่ำกำหม่อมไป ตาย ร้อยห้าสิบหลอมหลอม เวทเลยดีครับรออะไรอ่ะ ผมกด solo rank นะครับ object ตัวไหนผมก็จะเอาไปก่อนนะ ถ้าทีมอยู่เติมผมจะตีนะครับ ถ้าทีมไม่อยู่ผมไม่ตีนะ เออกันพลาดนะครับ ผม เน้นเล่นให้ตัวเองแบบว่า แบกอะ่ะ เออ ไม่เน้นตายบ่อยนะครับ โอเค เล่นได้นะเพื่อน ยามกับหม่อมไปเลย โอ้โห สกัดไม่น่าฟิกเลยเพื่อน น่าจะเก็บไม่หนีวะ โอ้โห กูแตกวะเนี่ย คลิปกลางนะครับ โอ้โห ฝั่งนู้น สกอร์หนึ่งสามแล้ว ตอนนี้ทีมเราแตกไปสามตัวนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเคลียร์เลนล่างก่อนนะครับ ค่อยกลับไปเติมเลือดนะ ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะครับ ชั้นนี้ เราไม่ได้บวกอะไรอยู่ละนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ฟาร์มต่อไปยาวๆนะครับ คลิปกลางเข้าด้วยนะ ผมต้องรีบไป ตีอีกทีหนึ่งไว้ คลิปกลางน่าจะไม่ทันนะ ไม่ทันนี่หว่าสองตัว โอเค แท็กหน่อยแล้วกันนะครับโอ้ย ลุงนี้ตีปูรอดีกว่านะครับ ถ้าได้ปูก็จะรวยเร็วนะ พวก object เนี่ยเราควรตีนะครับ พวกแบบว่า buff ฟ้า creep เล็กอะไรอย่างเงี้ย เราควรฟาร์มให้เสร็จเป็น timing timing ไปนะ เราจะได้ stack พวกของดาบฟาร์มนะครับทุกคน เออ กูบ่นมากไปละ จังหวะนี้เดี๋ยวไปเติมบนนิดนึงนะครับ มาดิ เล่นได้นะเพื่อน ผมรอนะ ฮาโลคุณดาวเฮ้ย เอลซูนี้มันคมว่ะ กาลี เฮ้ย หลุดหรือเปล่า ยำกำหม่อมครับผม โอเค ต่อได้นะ ได้ได้เอ้ย ไม่ได้ว่ะ อ้อยมา อ้อยมา มาดิ แกอ้อยอยู่แล้วเว้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่โดน หัวแตก เฮ้ย เอลสูยิงโดนได้ไงวะ โคตรคมนะ เอลสูตัวนี้ บองตรงนะครับผม ไอ้ลิกเตอร์มานะครับ ไหวเปล่าสามตัว หลอกล่อลิกเตอร์ซะหน่อยนะครับ มาดิลิกเตอร์เอ้ย งัดมันดิครับ เอ้ย ulti ไปแล้ว เล่นได้เพื่อน ผมมี passive skill นะ ตีครบห้าที เลือดเต็มมาเด เอาเรื่องจัดจ้าดนะครับผม โอเค จังหวะนี้ ก็เหมือนเดิมครับ สไตล์ผมนะ อันนี้ rank มันน้อยด้วยนะครับ มันเลยไม่ได้ตึงมากนะ เออ ผม เอาไว้แบบซีซั่นหน้าแล้วกันนะครับ ค่อยเล่นแบบว่าไต่ rank จริงๆจังๆนะ เพราะว่า เหมือนเดิมครับ ซีซั่นนี้ผมป่วยนะ สองเดือนอะ ไอ้เหี้ยกูนอนโรงพยาบาลเดือนกว่านะครับ เพิ่งออกมานะเนี่ย เอาจริง ออกมาก็ทำคลิปเลยนะครับ เพราะกลัวแบบเพื่อนๆจะ ไม่มีอะไรสนุกสนุกดูกันนะครับน้องๆเอ้ย ผมก็เลยแบบว่าจำเป็นที่จะต้องเล่นตัว rank น้อยนะ เอาเดี๋ยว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 เพื่อนสกัด โถมหน้ามันเดี๋ยว สกัดกูแตก เอาไอคิวมานี่ว่า ก็ว่าอยู่นะครับอาเลนเอาไอคิวนะ ผมดักอาเลนได้นะ ผมว่าอาเลนต้องมาเคลียร์อีก wave นะ อาเลนกับอ้อยนะ แต่ถ้าโดนผมย่ำสองตัวก็ตายหมดนะ มาดิ มาดิครับ ไม่ต้องย่ำกูไม่ต้องย่ำครับผม เฮ้ย เชียกาลี เอ้ย flicker โยกปะเนี่ย กาลีมันเล่นอะไรของมันวะ โอเคผมถอยเลยนะ สกัดกันกลางนะครับ โอเค น่าจะไหวอยู่นะทุกคน เราไม่ต้อง tag wave ก็ได้นะครับ ให้เพื่อนรวยๆกันบ้างนะ แต่จริงๆถ้าเรา tag ทุก wave เราก็จะรวยนะ ก็ผมพูดถึงไหนแล้ววะ เออช่างแม่งนะครับ แต่ต้องบอกว่าแพนด้านี่มันเป็นตัวที่โหดมากจริงๆนะ นี่ผมขึ้น item ข้ามเลยนะครับ ผมจะขึ้นเฟนรูทูธนะ ได้เฟนรูทูธนะโหดมากนะ ย่ำทีตายทุกตัวนะครับ บอกเลย ซีซั่นหน้าผมอาจจะเก็บเม็ดแพนด้าก็ได้นะทุกคน เออ ก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม โอเค ไอ้น้องไอ้หนู โอ้โห ทีมนัวอีกแล้วนะครับ กูไม่สนใจกูตี object โอเคครับ สกัดตีกลางนะนี่ผมดักพุ่มได้นะ ถ้าไวโอเดินมาหรืออ้อยมาก็ตายหมดนะครับ ให้เขาเคลียร์ wave กันไปนะ โอเค wave ไม่เข้าเราก็โอเคนะครับ ดักไปก่อนนะทุกคน รอรอรอ ไปดูไวโอไอ้ไวโอยิงอยู่วะ กิ่งยำ มาเลย ตาย เฮ้ย เดี๋ยว recovery pass โอ้โห โดน stun มึงไปไหนวะ กูให้สองอะมาเลย กูหวด กูหวด ลูกผู้ชายตัวจริงครับ โอ้โห ถอยก่อนแล้วกันจังหวะนี้ <laughs> ถอยก่อนโอ้ยกาลีมา ย่ำกระหม่อมไปหนึ่งที โอเค กูถอย จังหวะนี้กูรีเลือดครับผม โอเค ใครเห็นก็ว่ากูตายนะ แต่กูไม่ตายนะครับผม โอเค เอาเรื่องชาตินะ แพนด้าผมมันตึงเกินต้านนะครับ บอกแล้วนะว่าแพนด้ามันโหดนะครับ passive มันเด้งเลือดดีนะ ถ้าเราตีครบ stack อ่ะ มันจะโหดมากนะ เออ แล้วก็ rune แพนด้านะครับ ผมจะใส่คีแล้วก็ awake ด้วยนะ คือแพนด้าผมจะบอกอย่างนี้นะครับ เป็นเคล็ดลับสำหรับผมนะ ส่วนตัวผมเลยอะ ถ้าเราเล่นแบบว่ามีความเร็วโจมตีเยอะนะครับ แพนด้ามันจะตีไวนะ มันจะพิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เน้น rune หรือว่าแบบ item เป็นความเร็วโจมตีก็ได้นะครับ รองเท้าวอลบูทก็ได้นะ ถ้าจะเล่นนะครับ เดี๋ยวให้ผมเล่นให้ดูแล้วกัน เออ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันผิวจริงหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้กูเล่นใน rank กี่ดาวเนี่ยเฮ้ย กิ้งมาทำไมอ่ะ มึงกิ้งมาทำไมอ่ะ ถอยดีครับผม รออะไรอ่ะ ไวโอกิ้งมาเฉยนะครับผม ปิดอันเลนดิ รออะไรครับผม แพนด้าติ cooldown ไว้ด้วยนะ ผมย่ำได้อีกทีนึงแล้วนะ โอเค รอย่ำกระหม่อมไปหนึ่งทีนะครับผมจังหวะนี้ย่ำไป หวด หวด ไม่ได้คิวนะ Dark เกิดพอดีนะครับ จังหวะนี้ เราตี Dark Slayer กันได้นะครับผม อีกสิบกว่าวิเองนะ เคลียร์อีก wave หนึ่งก็น่าจะได้ตี Dark แล้วนะครับ โอเคเฟรนรูทผมมาละ บอกเลยตัวไหนบางตายเรียบนะครับ อ่าแพนด้าเซตผมเนี่ยก็จะเป็นเซต item ที่แบบว่าเร่ง damage นะ ต้นเกมโหดมากนะครับ คือแบบว่าเราเข้าจังหวะสองอ่ะ ตัวไหนซ่าคือตายหมดนะ ได้เฟนดูทูธมาเร็วนะครับ พวกตัวแบบว่าที่ออกของข้ามอย่างนี้ได้มันจะมีประมาณ อ้อยได้ไหม อ้อยก็ได้นะ แต่ผมว่าเน้นลด cooldown ดีกว่านะครับ อย่างแพนด้าด้วงเงี้ยครับ ออกได้นะ พวก item แบบข้ามขั้นอะไรเงี้ยนะ เออผมรู้สึกว่ามันโอเคนะครับ ผมผมเล่นด้วงกับแพนด้านี่ออกของเหมือนกันเด้เลยนะ มาดิเฮ้ย ถ้างั้นโดนนะมึง หัวสั่นนะเมื่อกี้บอกเลยโดนตูดกูเข้าไป โอเค หรือใครจะใช้รุ่นเป็นคีสิบหกก็ได้นะครับ ผมใช้เป็นอเวกกับเจาะเกาะนะ เพื่อเร่ง damage นะครับ ต้นเกมนะ เล่นได้นะเนี่ย เอาดิเพื่อน โอเค แตกไปหนึ่งตายหมดอย่างนี้ สวยเลย แตกหนึ่งแตกสองแล้วแตกสามโอเคครับ เหลืออ้อยตัวเดียว ยังไง แตกสี่โอเคครับ จบเกมนะ จังหวะนี้ โอเคครับผมก็น่าจะจบเกมแล้วล่ะ จังหวะเนี้ย เอออาเรนกันทีมฝั่งหนูมันแปลกๆว่ะทุกคน นี่แรงสิบดาวนะ ผมก็งงนะ <laughs> สิบดาวมันเล่นกันอย่างเงี้ยวันเนี้ยท้ายซีซั่น โอเค จบง่ายมากนะครับผม ทีมผมเล่นดีด้วยแหละ เอาจริงๆนะครับ ฝั่งนู้นเขาแบบท้อแท้กันแล้วล่ะ เพราะว่าสกอร์มันยี่สิบกว่าต่อเท่าไหร่ต่อแปดนะครับ ย่ำกำหม่อมไปอีกหนึ่งที โอ้โห ดูดิ ตายเลยนะครับผม โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับการเล่นแพนด้านะครับ ในการแก้ทางอ้อยนะ แต่ตอนนี้คือกูไม่เจออ้อยเลยนะครับ ไม่ได้ฆ่าอ้อยเลยสักตัวนะทุกคน ก็ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ผมจะกดแพนด้าเวลาเจออ้อยนาคอสคีล่านะครับ รันดออะไรเงี้ย ผมจะเล่นเจอเวลาเจอสี่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าผมเก็บเก็บเม็ดอะไรเงี้ย ผมอาจจะได้เจอตัวที่หลากหลายหน่อยนะ เพราะว่าเราอาจจะต้องแบบเล่นตัวซ้ำๆนะครับ เพื่อแบบเก็บเม็ดเก็บอะไรนะ เอ้าเฮียกูค้างอะไรเนี่ย โอเคครับ ได้ดาวเพิ่มนะ สิบเอ็ดดาวอ่ะ เอาเรื่องนะครับผม เอาเรื่องจัดๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถไปฝึกเล่นกันได้นะครับสำหรับแพนด้านะ เป็นตัวที่เก่งมากเลยนะครับ ผมว่าแม่งต้องติด meta แต่คนไม่เล่นนะครับ เออ ไม่รู้ทำไมนะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นห้าวมันก็ไม่เก่งไง แต่ถ้าเราเล่นดีๆ ดักพุ่มดักอะไรเงี้ย รอล้วงตัวบางเงี้ย ไอ้พวกตัวหนาๆเราไว้เก็บจังหวะสองกับเพื่อนอะไรเงี้ย ก็เล่นได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม ไปละ บาย